วันนี้ทีมยกน้ำหนักไทยครับก็ประเดิมการแข่งขันวันแรกด้วยการคว้าเหรียญเงินครับโดยได้จากพนิดาคำศรีจากรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงครับ
Photo together with the
การแข่งขันซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมายกน้ำหนักที่เทียนพิวสเตเดียมมีนักกีฬาไทยลงชิงชัยเหรียญทองหนึ่งรุ่นจากรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงจากพนิดาคำศรีนักยกลูกเหล็กวัย ยี่สิบสี่ ปีจากจังหวัดสุรินทร์ซึ่งสาวน้อยคนนี้เคยไปลุยโอลิมปิกเกมที่ลอนดอนมาแล้วขณะที่การแข่งขันมีนักยกลูกเหล็กทั้งหมด สี่ คนลงชิงชัย เริ่มที่ท่า snatch พนิดาเรียกน้ำหนักครั้งแรกที่ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมก่อนที่จะยกติดแบบสบายๆขณะที่ครั้งที่สองพนิดาเรียกน้ำหนักที่ เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัมแต่ว่าครั้งนี้ยกไม่ดีครับขณะที่ครั้งที่สามเรียกน้ำหนักเท่าเดิมก็ยังคงทำได้ไม่สำเร็จส่งผลให้ในท่า snatch พนิดายกได้เพียงแค่ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมตามหลังน้ำหนักมากที่สุดของวายูนีออคัสเตียนจากอินโดนีเซียอยู่ถึง ห้า กิโลกรัม ขณะที่ clean and jerk สถานการณ์ของพนิดาค่อนข้างลำบากโดยครั้งแรกเรียกน้ำหนักที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัมแล้วก็ยกผ่านได้อย่างสบายครั้งที่สองพนิดาที่คะแนนตามหลังวายูนี่ผู้นำถึง ห้า กิโลกรัมตัดสินใจเรียกน้ำหนักที่ หนึ่งร้อยหก กิโลกรัมเพื่อลุ้นสู้แต่ว่าสุดท้ายความพยายามไม่เป็นผลขณะที่วายูนี่ที่เรียกน้ำหนักเท่ากันยกติดแบบสบายๆส่งผลให้ท่านี้พนิดายกได้เพียงแค่ หนึ่งร้อย กิโลกรัมส่วนน้ำหนักมากที่สุดยังคงเป็นทางด้านของวายูนี่ออกัสเตียนจากอินโดนีเซียซึ่งยกได้ดีที่สุดที่ หนึ่งร้อยหก กิโลกรัม ส่งผลให้คะแนน total ครับเหรียญทองเป็นของวายูนี่ออกัสเตียนจากอินโดนีเซียโดยยกได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัมเหรียญเงินพนิดาคำศรีของไทยยกได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมและเหรียญทองแดงของโดทีฮอยจากเวียดนามยกได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลกรัม โดยพนิดาคำศรีก็ได้กล่าวหลังทำได้เพียงแค่เหรียญเงินว่าวันนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่ส่งกำลังใจมาให้ถึงเมียนมา
ต้องขอขอบคุณนายกสมาคมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนแล้วก็ที่ให้โอกาสฟ้ามาแข่งในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าฟ้าทำดีที่สุดแล้วค่ะเต็มความสามารถแล้วค่ะ
Snatch เกิดอะไรขึ้นจากสองครั้งที่ผ่านมา
ก็ <chuckles> ก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
แล้วอาการบาดเจ็บเป็นไงบ้างมีผลกระทบต่อการทำ
ไม่ค่ะทำดีที่สุดแล้วค่ะ
คือคือวันนี้ถือว่าทำได้ต่ำกว่าเดิมไหมคะ
ไม่ก็ถือว่าทำได้ตามที่ซ้อมมาค่ะ
อ๋อตามที่ซ้อมมา
ค่ะ
ยกเครดิตให้อินโดนีเซียไหมว่ามาดีเกินคาดไหม
อ๋อตอนที่อินโดนีเซียตอนฟ้าผ่าไส้ติ่งเมื่อเพิ่งซ้อมได้สองเดือนนะคะเพิ่งเริ่มซ้อมเมื่อเดือนที่แล้วหยุดพัก
อืม อือฮึ
หนึ่งเดือนเต็มๆแล้วก็เพิ่งซ้อมได้สองเดือนเนี่ยค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วฟิตร่างกายตัวเองมาได้ถึงแมตช์นี้ก็โอเคแล้วค่ะถือว่าฟื้นร่างกายได้เร็วมากค่ะ
ฝากอะไรบอกแฟนกีฬาครับ
ก็ ขอบคุณแฟนชาวกีฬาทุกคนตอนนี้ข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองของเรากำลังวุ่นวายนะคะขอให้ทุกคนเข้าจับร่วมมือกันแล้วก็หันมาเชียร์กีฬานะคะ เหมือน ร่วมกันสามัคคีให้ประเทศไทยทุกคนให้รักประเทศไทยมากขึ้นนะคะ
ขณะที่พลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตย นายกสมาคมยกน้ำหนักแห่งประเทศไทย ก็ได้กล่าวว่าหลังจากนี้นักกีฬายกน้ำหนักของไทย น่าจะโกยเหรียญทองได้ตามเป้าที่วางไว้ ขณะที่พนิดาคำศรีในการแข่งขันครั้งนี้ที่ทำได้ไม่ดี เนื่องจากในสองเดือนก่อนหน้า เจ้าตัวได้ไปผ่าตัดไส้ติ่ง
ครับก็ต้องใจเย็นฮะพี่น้องชาวไทยครับ เนื่องว่าพนิดาเนี่ยเพิ่งผ่าตัดไอ้ไส้ติ่งมาประมาณแค่สองเดือนเศษๆไอ้การการฟื้นของร่างกายก็คงไม่ดี ครั้งแรกเราคิดว่าเราจะส่ง ราชการลงรุ่นห้าแปดแต่ตัดสินใจสุดท้ายว่าเอ๊ะไหนลองลองพนิดาลงสินะฮะ ก็ไม่ไม่ประเทศฮะเขาขอให้ให้ช่วยลงด้วยนะก็โอเค ก็วันนี้ก็ใจเย็นนะฮะวันพรุ่งนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะมีเหรียญนะฮะแล้วก็วันที่สิบห้า สิบหก ก็คงต้องฟังเพลงชาติไทยตลอดนะฮะ
ครับ
ก็ก็คิดว่าพี่น้องชาวไทยคงจะไม่คิดอะไรมากนะครับ
เป้าหมายสีทองนี่ยังยังเหมือนเดิมไหมจะเพิ่มขึ้นจะลดลงยังไง
น่าน่าจะอย่างน้อยสี่ทองนะฮะ เดี๋ยวก็ก็ก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็มาเลยก็มามาทุกรุ่นแล้วกัน นะฮะมาดูนะฮะ
แสดงว่าวันนี้พลาดทองแต่ยังอยู่ในเป้าหมาย
ยังอยู่เป้าหมายครับอยู่เป้าหมายสี่สี่เหรียญทองไม่มีพลาดแล้วฮะมีแต่เพิ่มมากเท่าไหร่เอง นะครับ
รุ่นนี้ได้คาดหวังไว้ก่อนนะรุ่นสี่สิบแปดกิโลกรัมหญิง
ไม่ ไม่ไม่ได้อยู่ในการคาดหวังไม่ได้อยู่ในสี่ทองที่วางไว้นะฮะ ครับผมครับ
ผมนักกีฬาห้าจากห้าคนถือว่าเป็นนักกีฬาที่ประเดิมซีเกมครั้งแรก อยากจะให้การถึงจุดนี้นะครับ
ครับนักกีฬาที่เราประเดิมซีเกมอีกห้าคนที่เป็นครั้งแรกนะฮะก็เป็นนักกีฬาดาวรุ่งใหม่ๆของเรานะครับซึ่งเราเราก็จะ ก็จะไอเดินหน้าต่อไปให้ดีนะครับและเป็นนักกีฬาที่เราวางตัวไว้โอลิมปิกเกมนะฮะ
คุณผู้ชมครับก็ถือว่าน่าเสียดายครับสำหรับผลการแข่งขันของทีมนักยกน้ำหนักในการแข่งขันวันแรกครับแต่ว่าเชื่อว่าหลังจากนี้ต่อไปครับเราก็คงยังจะได้ลุ้นเหรียญกันครับซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับก็จะลงแข่งขันทั้งหมดสองรุ่นครับโดยมีรุ่นน้ำหนักหกสิบเก้ากิโลกรัมครับของตารัตน์บุญสุขแล้วก็รุ่นเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมของจ่าโทพรชัยลบศรีครับซึ่งผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในช่วงวันพรุ่งนี้ครับขณะที่การแข่งขันฟุตบอลครับก็จะลงแข่งขันในนัดที่สามวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นนัดสำคัญของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยที่จะพบกับเจ้าภาพเมียนมาซึ่งจะถือว่าเป็นการชี้ว่าใครจะได้เข้ารอบในฐานะจ่าฝูงของสายครับซึ่งความพร้อมทั้งหมดของทีมเราจะมีมาฝากในช่วงข่าวเช้าวันพรุ่งนี้ครับและนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เราส่งตรงมาจากย่างกุ้งครับตอนนี้กลับไปที่สถานีกันก่อนครับณัฐพลเปลี่ยนสงถ่ายภาพศิลการผาเจริญทีมข่าวทีสปอร์ตรายงานครับ